สวัสดีค่ะ พบกันในรายการ เรื่องสั้นสรรสร้างตัวเองให้งดงาม แล้วเล่าต่อเพื่อร่วมสร้างความงดงามแก่ผู้อื่น โดยคริสตจักร Thai Trueway สิงคโปร์ วันนี้เป็นเรื่องที่ 23 ชื่อเรื่องว่า นี่คือรัก วันหนึ่งเมื่อยังเด็ก โจดี้ได้นั่งอยู่ที่มุมห้องนั่งเล่น ในมือข้างหนึ่งมีปากกา ขณะที่ในมืออีกข้างหนึ่งก็ถือหนังสือสะสมราคาแพงของพ่อ โจดี้คงจะปีนขึ้นไปหยิบหนังสือจากชั้นหนังสือ เมื่อพ่อเดินเข้ามาในห้อง โจดี้ก็ก้มหน้าและทำท่ากระสับกระส่าย เขารู้ตัวดีว่ากำลังทำผิด แม้จากระยะไกล ก็สามารถเห็นรอยขีดเขียนเปรอะไปทั่วบนหน้าหนังสือของพ่อ และตอนนี้ โจดี้ก็กำลังจ้องมองพ่อด้วยความหวาดหวั่น รอคอยที่จะถูกทำโทษ พ่อหยิบหนังสือขึ้นมามองแล้วก็นั่งลงบนเก้าอี้ โดยไม่พูดอะไรสักคำ หนังสือทุกเล่มมีความหมายต่อพ่อมาก หนังสือคือความรู้ และหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือสะสมราคาแพง แต่ในขณะเดียวกัน ท่านก็เป็นพ่อที่รักลูกมาก สิ่งที่พ่อทำในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านั้น ยอดเยี่ยมมาก แทนที่ท่านจะลงโทษหรือดุโจดี้ พ่อกลับนั่งลงหยิบปากกาในมือโจดี้ขึ้นมาถือไว้ แล้วก็เขียนอะไรบางอย่างลงในหน้าหนังสือสะสมราคาแพงนั้น พ่อเขียนที่ข้างๆลายเส้นที่โจดี้ขีดเขียนว่า นี่คือภาษาของโจดี้เมื่ออายุ2 ขวบ ต่อไปนี้ไม่ว่าครั้งไหนที่คุณพ่อหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเปิด พ่อก็จะเห็นใบหน้าน้อยๆที่น่ารักและดวงตาที่สดใสของลูกโจดี้ และจะขอบคุณพระเจ้าที่ประทานเด็กน้อยคนนี้มาให้ขีดเขียนบนหนังสือแสนหวงแหนของพ่อ ลูกได้ทำให้หนังสือเล่มนี้ของพ่อนำความหมายในเรื่องของความรักมาสู่ชีวิตของพ่อ เรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า สิ่งที่มีค่าต่อชีวิตคนเรานั้น ไม่ใช่หนังสือราคาแพง ไม่ใช่นาฬิกาเรือนละแสนหรือกระเป๋าใบละหลายหลายพัน แต่เป็นความอบอุ่นในหัวใจที่คุณรู้ว่า มีใครคนหนึ่ง เฝ้ารักเฝ้าถนอมความรู้สึกของคุณอยู่ตลอดเวลา ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ ขอบคุณพระเยซู ผู้ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความรักเช่นนี้แก่เรา เพื่อเราจะรักคนอื่น เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเรา